สวัสดีครับวันนี้พบกับครูปาล์มอีกแล้วนะครับในรายวิชาพลศึกษา สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นวิดีโอให้นักเรียนได้ดูกันนะครับดูเป็นตัวอย่างในการนำวิดีโอไปฝึกในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ครูปาล์มจะมาสอนเรื่องการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายที่อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับอยู่บ้านตรงไหนก็ออกกำลังกายได้นะครับนักเรียนอันนี้จะเป็นวิดีโอที่สอนนักเรียนในการใช้พื้นที่ที่มีอยู่นะครับที่มีอยู่ที่บ้านนะครับการออกกำลังกายโดยไม่ใช้อุปกรณ์ วันนี้นะครับเราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรนะจะมีแค่ตัวเรานะครับแล้วก็ชุดแต่งกายนะครับชุด แบบไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นรองเท้าผ้าใบหรือ ไม่ใส่รองเท้าก็ได้นะครับถ้าฝึกในบ้านนะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะครับจากเท้าในการวิ่งไปวิ่งมานั่นเองนะครับวันนี้นะครับครูปาล์มจะมาแนะนำนะครับในการใช้พื้นที่ที่บ้านในการออกกำลังกายนะครับวันนี้ก็จะมีอยู่3สถานที่นะครับในบ้านที่เราสามารถใช้ได้นะครับเช่นสนามหญ้านะครับนี่ หรือเช่น เก้าอี้ที่บ้านนะครับแบบนี้ แล้วก็ อย่างที่3นะครับนั่นก็คือบันไดบ้านนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ครูปาล์มจะพานักเรียนนะครับ วิ่งเล่นกันที่บ้านดีกว่า ออกกำลังกายกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะเริ่มจากออกกำลังกายโดยแบบไม่เคลื่อนที่ก่อนเลยนะครับนำมันมารวมกันแล้วก็ฝึกนั่นเองนะครับ ดูนะครับวันนี้นะครับเริ่มจากการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับไปในตัวแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ พร้อมแล้วมายืดแขนยืดขากันหน่อยนะครับยืดเลย เอาบิด บิด ก้มลง แกว่งแขนนะครับ สามารถฝึกนะครับคนเดียวก็ฝึกได้นะครับชวนพ่อแม่ผู้ปกครองฝึกได้ด้วยนะครับเอาเวียงแขนไปด้านข้างแบบนี้ ครับ วันนี้จะเป็นการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับนี่ก็คือเป็นการเริ่มฝึกแล้วนะครับนักเรียน จ็อกกิ้งหน่อยซอยเท้าหน่อยครับ สะบัดข้อมือ อยู่ด้านข้างนะ เข่าสูง ออกกำลังกายนะครับวันละ 20-30 นาทีนะครับกำลังดีนะครับนักเรียน ต่อไปกระโดดตบ สัก20 ครั้งแล้วกัน เริ่ม 20หัวใจเริ่มสูบฉีดแล้วหัวใจเริ่มเต้นเร็วแล้วนะครับต่อไปนะครับ เป็นการ กระโดดตบใต้ขานะครับครูป๊อปจะหันด้านข้างให้นักเรียนดูนะครับ10 ครั้งพอ เริ่ม10สะบัดนะครับกล้ามเนื้อใครเริ่มหายใจแรงขึ้นนะครับแสดงว่าเลือดลมเริ่มสูบฉีดแล้วง่ายๆ นะครับให้หัวใจเริ่มเต้นแรงนะครับเป็นการฝึก cardio ร่างกายนะครับนักเรียนให้ร่างกายนะครับ แข็งแรงนะครับได้พร้อมกับการเล่นกีฬาแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับต่อไป ผมจะพานักเรียนนะครับวิ่ง ไปกลับนะครับต่อไปจะพาวิ่งจ็อกกิ้งก่อนนะครับอย่างแรกเลย ไป วิ่งช้าๆนะครับยังไม่ต้องยกขาสูงนะครับวิ่งเหยาะๆช้าๆไป นะครับวิ่งเหยาะๆนะครับเมื่อกี้นะครับถ้ามองใกล้ๆก็จะวิ่งแค่นี้นะครับ วิ่งประมาณนี้นะครับออกกำลังกายนะครับ ต่อไป วิ่งนะครับส้นตีเท้านะครับแบบนี้ ส้นตีเท้าแบบนี้นะครับเดี๋ยววิ่ง ไปกลับนะครับนักเรียน หันหลังแบบนี้ ให้ส้นตีมือแบบนี้นะครับ ให้ส้นโดนมือนะครับไปอีกรอบนะครับ ส้นตีมือแล้วนะครับ เหนื่อยไหมครับนักเรียนก็จะหายใจแรงนิดนึงนะ เดี๋ยวท่าต่อไปนะครับเป็นการกระโดดสไลด์ข้างนะครับ กระโดดสไลด์ไปแล้วก็สไลด์กลับครับการกระโดดสไลด์ข้างแบบนี้ เท้าจะชนกับกลางอากาศแล้วก็ลงนะครับเป็นการสไลด์นะครับออกกำลังกายนะครับ จะเป็นการสไลด์นะครับไปกลับสไลด์ไปทางซ้ายแล้วก็กลับทางขวานั่นเองนะครับ อ่ะฝึกกันเลยครับ ไปอีกรอบนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายนะครับอันนี้คือใช้พื้นที่ สวนหลังบ้านนั่นเองต่อไปนะครับ จะเป็นการ ใช้ เก้าอี้นะครับหรือม้านั่งที่บ้านนั่นเองนะครับ การฝึกนะครับก็จะเป็นการฝึกนี้นะครับ ยกขาแต่สลับนะครับ ใครดูวิดีโออยู่นะครับฝึกตามได้เลย เหยียบนะครับแล้วก็โน้มตัวไป เหยียบแล้วก็โน้มตัว นะครับ นี่จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อไปในตัวนะครับเป็นการใช้กล้ามเนื้อร่างกายในการออกกำลังกายนะครับ ต่อไปจะเป็นการก้าวขึ้นนะครับ ถอยมาสลับข้าง เหยียดขาตรงให้สุดนะครับ เหยียบแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปนะครับ นะครับนี่ใช้นะครับบริเวณบ้านของเราให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ เป็นการก้าวแล้วก็เหยียบขึ้นนั่นเองนะครับ ฝึกง่ายๆนะครับแบบนี้ หรือก็ก้าวขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนในการใช้สถานที่ที่บ้านในการฝึกนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับฐานสุดท้ายของเราที่บ้านนะครับ แต่ละบ้านนะครับ บันไดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ที่เป็นบันไดปูนนะครับ ก็จะเหมาะนะครับ เพราะว่าจะมีความเสียดทานเยอะ มีแรงเสียดทานเยอะนะครับ จะไม่ลื่นนั่นเอง บางคน บันไดบ้านนะครับ เป็นไม้ขัดมันก็อาจจะลื่นได้นะครับ เดี๋ยวนี้ครูปามจะฝึกวิ่งขึ้นบันไดนะครับ ช้าๆให้นักเรียนดู พบกันเลยครับ นี่ นะครับ บันไดของเราอยู่นี่นะครับ นี่สมมติว่าเป็นบันไดที่บ้านนะครับ ฝึกเดินก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ก้าวขึ้นไปนะครับ ฝึกเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ก้าวเดินต่อเนื่องนะครับ ไป รอบแรกจะเป็นเดินนะครับ เดินขึ้นหน้าแล้วก็เดินเอาหน้าลงก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการเดินขึ้นแล้วก็ถอยหลังลงนะครับ ท่านี้นะครับ เรามาระวังนิดนึงนะครับ การถอยหลังนะครับครูปางเคยสอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ก้าวยาวๆ แล้วเราจะไม่หงายหลังนั่นเองนะครับ ดูต่อนะครับ นะครับใครที่ยังไม่ชำนาญหันมองได้นะครับ มองขาตัวเองกับบันไดนะครับ ว่าสัมพันธ์กันไหมพยายามอย่าเหยียบบันไดพลาดนะครับ นี่ก็เป็นการขึ้นบันไดนะครับ เดินลงบันไดขึ้นเดินบันไดนะครับ แล้วก็ ขึ้นแล้วก็เดินวนหน้าลงมา แล้วก็เดินขึ้นแล้วก็ถอยหลังลงมานะครับ สเต็ป สุดท้ายในวันนี้นะครับ ในการบันไดนะครับ จะเป็นการ วิ่งขึ้นบันไดนะครับ วิ่งนั่นก็คือออกแรงนิดนึงนะครับ ให้เร็วนะครับ ออกแรงสับขายกขาให้เร็วในการขึ้นบันไดนะครับ การวิ่งเราจะไม่ถอยหลังลงนะครับ เราจะวิ่งวนนะครับ วนลงมานะครับ เป็นตัว U นะครับ เวลาวิ่งก็จะวิ่งวนเป็นตัว U นะครับ เพื่อฝึกนะครับ การออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องกลัวสามารถฝึกได้นะครับ ไม่ว่าจะ ที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะครับ วันนี้ครูปามมาแนะนำในการฝึกที่บ้านเนาะนี่จะเป็นสมมติว่าเป็นบันไดบ้านนักเรียนละกัน ต่อไปจะเป็นการวิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็วนลงมา ไปเลย เทคนิคการวิ่งนะครับ วิ่ง มองบันไดนะครับบางคนวิ่งแล้วไม่ได้มองบันไดหรือบางคนวิ่งเร็วเกินนะครับไปสะดุดบันไดล้มอาจเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับนักเรียน วันนี้นะครับ ครูปาล์มนะครับก็จะฝากเรื่องการออกกำลังกายนะครับอยู่ที่บ้านนะครับโดยไม่ใช้อุปกรณ์วันนี้นะครับ มี3อย่างนะครับมีการเดิน นะครับ มีการบริหารอยู่กับที่มีการเดินนะครับการวิ่ง ไปมาสนามหญ้าหลังบ้านแล้วก็มี นี่จะเป็นเก้าอี้นะครับหรือมานั่งที่บ้านสามารถใช้ในการออกกำลังกายนะครับในการก้าวขึ้นก้าวลงนะครับออกกำลังกายต้นขาได้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับฐานสุดท้ายก็จะเป็นบันไดเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นบันได นะครับบันไดบ้านของเรานั่นเองนะครับบอกแล้วนะครับเวลาฝึกนะครับ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับควรมีผู้ปกครองนะครับดูแลอยู่ห่างๆด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งเราเกิดอุบัติเหตุผู้ปกครองได้ช่วยเราได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็เวลาออกกำลังกายนะครับ มีสติอย่าประมาทบางคนเห็นวิ่งขึ้นบันไดบ้านฉันเดินอยู่ทุกวันแต่ว่าถ้าเราวิ่งโดยที่ไม่ระมัดระวังเราก็จะเกิดอาการบาดเจ็บจากการเล่น กีฬาหรือว่าออกกำลังกายในบ้านได้นะครับ วิดีโอนะครับในสัปดาห์นี้ครูปามก็จะเป็นแนะนำนะครับนักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ตัวนักเรียนเองนะครับนำวิดีโอนี้ไปดูแล้วก็ไปฝึกนะครับเพื่อออกกำลังกายที่บ้านในขณะที่เรายังเรียนออนไลน์กันอยู่นั่นเองนะครับนักเรียน การเรียนออนไลน์นะครับถึงแม้จะไม่สนุกเหมือนที่เรียนที่โรงเรียนแต่ว่าก็มีความสำคัญนะครับในเรื่องการทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนแล้วก็ในการเก็บคะแนนของนักเรียนนะครับ วันนี้ครูปังขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืม งานส่งงานย้อนหลังได้ทุกงานนะครับครูปามมีคะแนนแล้วก็มีคะแนนเข้าเรียนแล้วก็คะแนนการส่งงานให้ทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับครูปามขอให้นักเรียนทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะมาเจอกันที่เทอม2นะครับเราจะได้มาเรียนที่โรงเรียนด้วยกันวันนี้ครูปามขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ